ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดบรรยากาศของงานนี้ในยามบ่ายค่ะ ตอนนี้นะคะอิงก็ยังอยู่บริเวณที่วัดโคกสมานคุณนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวกองทัพธรรมนะคะ ได้มาปักหลักพักค้างอยู่ค่ะ และขณะนี้นะคะ บรรยากาศก็กำลังจะมีท่านสมณะท่านสิกขมาศนะคะ เดินทางไปทำงานยามบ่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามท่านนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปไหนเดี๋ยวเพิ่งค่ะถามเลยค่ะ ค่ะเจอทำค่ะกำลังจะพาท่านสิกขมาศไปไหนอะคะ
จะไปซอยรัตนะครับ15
เป็นทีมที่มีคนทำงานอยู่แล้วหรือว่าเป็นทีมที่ยังไม่มีใคร
ก็มีคนทำงานอยู่แล้วแต่ว่ามีน้อย
ท่านสิกขมาศอยู่บนรถนี่ประมาณกี่รูปอะคะ
ประมาณ10 รูปครับ ครับ
ใช้เวลากี่นาทีจะเดินทางไปถึงคะ
ก็ตีว่าประมาณทัก 3-4 นาที
แป๊บเดียว
ใช่ครับ
ท่านสิกขมาศนมัสการค่ะสิกขมาศท่านรู้สึกยังไงบ้างคะที่กำลังจะไปโรงงานนะคะ
เพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะวันนี้ที่จะออกไปข้างนอกค่ะ ทำข้างในค่ะช่วยกันทำความสะอาดที่วัดโคกสมานคุณค่ะช่วยกันในวัดค่ะ ค่ะ
เตรียมพร้อมขนาดไหนคะ
โอ้ 100% เลยค่ะหัวใจค่ะ
ขอบคุณท่านสิกขมาศมากค่ะไม่กวนแล้วค่ะ อันนี้รถของกองทัพธรรมมูลนิธินะคะ มีทั้งท่านสิกขมาศค่ะซึ่งเป็นนักบวชฝ่ายหญิงนะคะของชาวอโศกแล้วก็นักเรียนสมาสิกขาค่ะที่อยู่บนรถนี่เป็นนักเรียนสมาสิกขาราชธานีอโศกนะคะกำลังจะ ไปทำงานกัน บรรยากาศคึกคักค่ะเพราะว่ามีส่วนหนึ่งนะคะที่ทำงานตั้งแต่เช้าแล้วก็จะมีบางส่วนที่กำลังจะออกไปทำงานในช่วงบ่ายค่ะ และบรรยากาศในวัดตอนนี้นะคะนอกจากจะมีชาวกองทัพธรรมนะคะที่มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะคะทุกภาคส่วนค่ะก็พยายามมาบรรเทาทุกข์นะคะของชาวบ้านอย่างเช่นทางด้านหลังอิงตอนนี้นะคะเดี๋ยวอิงจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการบรรเทาทุกข์อย่างหนึ่งซึ่ง ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะของ โรงเรียน สงขลาเทคโนโลยีนะคะเขามาซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และรถมอเตอร์ไซค์กันค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามข้างในค่ะ สวัสดีค่ะเอารถมาซ่อมเหรอคะ คนไหนคะ <laughs> ขอโทษค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ผมหมอเจิมจากแสงขาว
เป็นหมอเหรอคะ
เป็นหมอ
โอ้โห
แพทย์แผนไทย
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ วัด 63/1อยู่โชคสมานสมานา
อ๋อวันนี้มาทำอะไรที่เต็นท์นี้คะ
อ๋อมาซ่อมรถครับ
รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่คือจมน้ำ
จมน้ำครับจมน้ำจมน้ำ
จมมิดเลยป่ะคะ
จมมิดเลยครับ
อ้าวทำไมไม่ขนไปไว้ที่สูงๆอะคะ
มันแบบว่ามันขนไม่ได้มันพาไปกลัวโจรผู้ร้ายอีก
ต้องยอมให้มันจม
ต้องยอมครับต้องยอมให้จมครับ
โจรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะลุง
อ๋อมีบ้างครับมีหาดใหญ่นี่มี
กลัวมันหายว่างั้นเถอะ
กลัวหาย
อ๋อแล้วนี่ค่าซ่อมมาซ่อมที่นี่เสียเท่าไหร่คะ
ไม่เสียครับไม่เสีย
ฟรี
ฟรี
ถ้าไปซ่อมที่อื่นเสียประมาณเท่าไหร่ถ้ามันแบบท่วมขนาดนี้คะลุง
250ครับ
250 มาที่นี่ฟรี
ครับผม ฟรี
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มี
รู้สึก มีความรู้สึกว่า ดีรู้สึกว่ามัน
เป็นลูกหลานชาวหาดใหญ่ของเราเอง
ครับผม
โอ้น่าภาคภูมิใจนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณคุณน้ามากค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม
ไปถามคนซ่อมบ้างนะคะ พี่คะ กำลังทำอะไรอยู่คะสวัสดีค่ะ
บริการชุมชนครับ
อาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เรามาจากโรงเรียนสงขลาเทคโนโลยีนะครับ ที่โรงเรียนมีปวชและปวสตอนนี้ทั้งเด็กปวชและปวสมีช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างเล็กต่างๆที่มาวันนี้คือช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างเล็กมาบริการ
เด็กมาประมาณกี่คนคะ
เด็กประมาณ10 คนครับอาจารย์ประมาณ15 คนครับ
โอ้คนมาทั้งโรงเรียน
เมื่อวานเราบริการที่ขวางสิงหนคร2 วัน แล้ววันนี้จะอยู่ที่นี่2 วัน วันนี้วันที่2เพราะเมื่อวานช่างยนต์มานี่ด้วย
ค่ะแล้วตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่คะ
บริการชุมชนเหมือนว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่น้ำท่วมครับ
ยากไหมคะ
ไม่ยากครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความชื้นระบบไฟเนี่ยมันต้องไล่ความชื้นไล่ความชื้นด้วย ตัวนี้ครับ ครับ
อาจารย์คะแล้วคือการพานักเรียนมาทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งด้วยไหมคะ
มันอยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วครับ การปฏิบัติงานนอกสถานที่ ถึงแม้ว่าไม่มีรายการน้ำท่วมแต่เราก็ไปบริการชุมชนอยู่มันเป็นโครงการพิเศษความสัมพันธ์กับชุมชน ตอบแทนสังคม ครับ
อาจารย์
แต่ว่านี่เป็นกรณีพิเศษคือบริการน้ำท่วมเนี่ยต้องภาวะฉุกเฉินเราก็ต้องจัดการ นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ซ่อมไปกี่คันแล้วคะ
วันนี้ประมาณ10 คันแล้วครับชั่วโมงมอเตอร์ไซค์นะ ครับผม
ท่านผู้ชมคะไม่ได้ง่ายเลยนะคะการซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำท่วมจนมิดที่ขนมานี่เรียงกันนิด
ทางนู้นเป็นของช่างไฟฟ้าครับผม
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
และทางนู้นของอิเล็ก ครับซ่อมทีวีซ่อมเครื่อง
อันนี้ช่างยนต์
ครับช่างไฟฟ้าและทางนู้นช่างอิเล็กครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
และครูบาอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยมีทุกสาขาวิชาที่มานะแต่ว่าที่บริการ3 สาขาวิชาครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของช่างยนต์นะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูทางช่างไฟฟ้าบ้างค่ะว่า ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรบ้างนะคะ พี่คะ สวัสดีค่ะ พี่เป็นนักศึกษาหรือเปล่าคะ
ครับผม
รบกวนทราบชื่อนิดนึงค่ะ
ผมชื่อเอาพี่จริงเล่นครับ
ชื่อจริงเลยค่ะ
ผมชื่อนายธีรพลเทพคุมครับ
ค่ะพี่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่
ครับผมอยู่จังหวัดนราธิวาสครับ
โอ้แล้วพี่มาอยู่นี่ได้ยังไงคะ
พอดีว่าท่านผอ.เชิญมาครับ
อ๋อเชิญมาจากนราธิวาสเลย
ครับมา
พี่เรียนอะไรคะเนี่ย
เรียนเครื่องกลครับ
ปวช ปวส
ป.ตรีครับ
ป.ตรีแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาปฏิบัติงานครั้งนี้ค่ะ
คือว่ารู้สึกเห็นคือว่ารถสภาพแต่ละคันก็ที่เท่าที่เห็นนะครับก็สงสารเขาเหมือนกันที่ต้องน้ำท่วมเพราะว่าแถวบ้านผมน้ำไม่ท่วมเลยครับ ครับ
วันนี้พี่ทำอะไรคะตอนนี้กำลังทำอะไรอะคะ
อันนี้นี่กำลังทำให้มันติดครับมันยังไม่ติดเลยครับ
เอามันเหลือแต่โครงแล้วพี่มันยังจะใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย
ใช้ได้ครับ ใช้ได้
ยังได้อยู่นะอันนี้พี่รับประกันว่าซ่อมได้แน่
ต้องลองดูครับมันต้องได้ครับ
ถ้าคิดเป็นตังค์เนี่ยถ้าซ่อมหนักขนาดนี้มันกี่บาทคะพี่
มันแล้วแต่ช่างเขาจะกินครับผมว่า
ปกติอาตีราคาลองดูพี่
ถ้าผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมว่าประมาณ 1,500
1,500 แต่นี่พี่มาทำฟรี
ครับ ครับ
ได้บุญ
ครับ
งานนี้ช่วยพี่น้องชาวใต้ด้วยกันเอง
ครับผมครับ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
ครับ
มากับเพื่อนกี่ท่านคะเนี่ย1 2 3 4โอ้เสื้อเขียว ขอบพระคุณมากค่ะ ความจริงพี่ทำต่อก็ได้นะคะไม่เห็นจะต้องหยุดเลย อันนี้เป็นพี่ๆน่ารักมากเลยนะคะเป็นนักศึกษาการทำงานถือว่าเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะถ้าการศึกษาไม่ได้ฝึกปฏิบัติจริงอะนะคะคนที่เรียนเนี่ยก็จะไม่สามารถมีประสบการณ์ตรงได้นะคะส่วนที่ผ่านมานี่ทำงานในส่วนไฟฟ้าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู ด้านนี้ค่ะ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะว่า พี่เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ พี่คะ สวัสดีค่ะพี่คะรบกวนให้สัมภาษณ์นิดนึงนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
พงศกรครับ
พี่มาจากไหนคะ
โรงเรียนสงขลาเทคโนโลยีครับ
โอ้พี่อยู่แผนกอะไรคะเนี่ย
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
กำลังซ่อมอะไรอยู่คะ
ทีวีครับ
ยากไหมพี่
อ๋อใช้ได้ครับ
มันจะซ่อมได้ไหมจะเครื่องมันใหญ่มากแล้วมันโดนน้ำท่วมอะค่ะ
ซ่อมได้ครับ
โอ้
นี่รอของอยู่ครับ
รอของ
ครับ
คือทำนี่ทำฟรีพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ทำงานฟรีช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะค่ะ
ก็ ทำแล้วสบายใจครับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
บ้านที่น้ำท่วมไหมคะ
ท่วมครับแต่น้อยกว่าที่นี่
พี่คิดว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้อะไรที่พี่ประทับใจที่สุดคะ
ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยด้วย
มีทีมนี้มีทั้งหมดกี่คนนะคะพี่
ประมาณ20 คนแน่
ในซุ้มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเหรอคะ
ครับ
มีอาจารย์ไหมคะอาจารย์ได้พามาไหมคะ
พามาครับ
อาจารย์เขาอยู่ตรงไหนอะคะพี่
เนี่ยเสื้อสีแดงทั้งหมดเลยอาจารย์
เสื้อสีแดงคืออาจารย์พวกพี่ใส่เสื้อสีฟ้า
ครับ
ขอบพระคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวลองคุยกับอาจารย์ <laughs> อาจารย์คะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ อาจารย์สมชายครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์ภาคอะไรอะคะ
ก็อิเล็กทรอนิกส์ครับ
คือพาเด็กๆมาทำงานวันนี้พาพี่ๆมาทำงานวันนี้อาจารย์มีความรู้สึกส่วนตัวยังไงบ้าง
ก็ใจก็คือได้ทั้งเด็กเอามาฝึกงานได้รับความรู้ไปด้วย เพราะว่าอาการเครื่องมันหลากหลายอาการ ก็จะทำให้เด็กมีประสบการณ์ในการซ่อมมากขึ้น
แล้วงบประมาณที่เอามาใช้ในการช่วยเหลือชาวบ้านนี่เอามาจากไหนอะคะ
คืองบประมาณส่วนหนึ่งก็โรงเรียนก็จะสั่งของมาให้เรียบร้อยแล้ว กับสองได้ส่วนหนึ่งจาก ก็คือ มีโครงการลงมาให้ แล้วก็ซื้อของอะไรให้ แต่บางอย่างก็อะไรในที่เสียหายมาก ก็ให้เจ้าของไปซื้อให้ แล้วก็มาซ่อมให้ แต่ว่าคิดไม่คิดค่าแรงอะไร
ค่าแรงเลย
ฟรี
อาจารย์ความรู้สึกส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าในงานนี้อาจารย์ได้ประโยชน์อะไรมากที่สุดเลยคะ
ก็คือไม่ได้คิดอะไรมากก็คือช่วยเหลือคน
บ้านอาจารย์น้ำท่วมไหมคะ
ที่ บ้านผมเนี่ยอยู่สงขลาแต่ว่าในซอยก็ท่วมครับ แต่ว่าพอท่วมตอนเย็นก็หมด ท่วมแค่ตอนเช้าตอนเย็นหมดแห้งหมด
วันนี้อาจารย์ทานข้าวเช้าที่ไหนคะ
ข้าวเช้าไม่ได้ทานแล้วครับมาทานข้าวเที่ยงที่นี่เลย
โอ้โหอาจารย์ทานที่นี่แสดงว่าทานอยู่โรงบุญนี้หรือเปล่าคะ
ทานที่โรงบุญนี่ครับโรงธรรมครับ
คือที่นี่นะคะจะมีเต็นท์ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็
เมื่อวานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยจะไปกันที่สิงหานครมา3
มี คะ
วันแล้ว
ค่ะเป็นอะไรคะสิงหานครนี่เป็น
ก็ไปซ่อมอย่างเนี้ยเหมือนกันซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ไปหน้าบ้านนายกเลย
นายก
นายกอบจ.เสร็จแล้วก็ ย้ายมานี่อีก2 วัน
อันนี้คือจะทำไปปฏิบัติหน้าที่ไปถึงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วไม่วันนี้วันสุดท้ายแล้วเพราะพรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
อ๋อ
พรุ่งนี้จะเปิดแล้ว
ท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่อยู่หาดใหญ่นะคะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่โดนน้ำท่วมวันนี้รีบมายังทันไหมคะ
ยังทันอยู่ครับยังทันอยู่แต่ถ้า น้ำท่วมหมดตั้งเครื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะ คืออย่างน้อยต้องสักวัน2 วันที่ต้องให้ความชื้นออกไปให้หมดก่อน
ตามเอาไปที่โรงเรียนได้ไหมคะ
อันนี้ต้องคุยกันได้ ต้องคุยกับลูกค้าก่อนถ้าลูกค้าเอายินดีก็โอเคครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ คือบริเวณเต็นท์เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะอยู่ถัดไปอีกทางซ้ายมือนี่จะเป็นโรงบุญนะคะมังสวิรัติที่ทางชาวกองทัพธรรมได้บริการตลอดทั้งวันท่านญาติธรรมที่มาทำงานก็รับประทานอาหารอยู่ที่บริเวณนี้พี่น้องที่ผ่านเข้ามาในวัดหรือว่าบุคลากรที่ทำงานในส่วนนี้ก็จะรับประทานอาหารอยู่บริเวณโรงบุญเช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศในส่วนอื่น ในช่วงภาคบ่ายนี้ทางด้านนอกวัดกันมาค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะเจริญนำค่ะ